เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมอยากให้คุณตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะสำคัญกับการทำธุรกิจของคุณต่อจากนี้มากๆทีเดียว ตอนนี้สิ่งที่น่าจะเป็นคำถามของเพื่อนๆก็คือเมื่อได้ดูวิดีโอสองตัวแรกไปแล้วนะครับก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะเพื่อที่จะไปแนะนำหรือว่าสปอนเซอร์ให้คนเข้ามาสมัครและใช้ domain เหมือนกับเรา ต้องไปชวนคนหรอต้องชวนคนรู้จักอีกหรือเปล่าต้องกลับไปตื้อไปชวนอีกใช่ไหม คำตอบคือไม่ครับ ผมจะไม่ยอมให้เพื่อนๆไปทำอย่างนั้นเด็ดขาดกว่าผมจะหนีมันมาได้ก็แทบแย่แล้วไงผมจะให้เพื่อนๆกลับไปทำแบบนั้นอีกล่ะครับ เรามีเครื่องมือที่เรียกว่า internet ที่จะช่วยเหลือเราในเรื่องนี้ครับและระบบที่มีชื่อว่า ยี่สิบเอ็ด Millionaire จะเป็นฟันเฟืองที่จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถทำธุรกิจนี้ได้ง่ายขึ้น ในส่วนของตัวระบบของ ยี่สิบเอ็ด Millionaire นั้นผมจะไม่ขอพูดถึงในวิดีโอนี้นะครับเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยหากเพื่อนๆตัดสินใจที่จะเอาจริงเพื่อนๆจะได้เรียนรู้จากตัวระบบโดยตรงเลยครับใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาเรื่องของการที่จะสปอนเซอร์คนให้ได้นั้นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาของเราแล้วถูกไหมครับไม่ใช่ปัญหาอะไรที่หนักหนามากมายเลยใช่ไหมครับเพราะเราจะมีระบบเนี่ยที่จะมาคอยช่วยเหลือเราเราไม่ต้องไปตื้อไปชวนใครเราแค่ทำการตลาดบน internet เท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวเมื่อเพื่อนๆเข้าไปในระบบนะครับเพื่อนๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดบน internet ว่าจะมาช่วยเราในการสปอนเซอร์คนได้ยังไง ตรงนี้ใจเย็นๆนะครับได้เรียนรู้กันแน่นอนแล้วมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับและเพื่อนๆจำที่ผมเคยบอกไปในวิดีโอแรกได้ไหมครับอ่าในการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนั้นเราจะทำงานกับคนเอาจริงเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเราจะทำงานกับทีมงานติดตัวกันแค่ไม่กี่คนหลังจากนั้นเราจะคอยดูแลเขาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขาให้คำแนะนำและสอนเขาให้เขาสามารถทำได้เหมือนกับเรา ในการทำงานและการสอนงานในธุรกิจนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเราแค่ต้องเข้าใจธุรกิจแล้วก็เข้าใจระบบก่อน ในเดือนแรกที่เพื่อนๆเข้ามานะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆยังไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเลยครับนอกจากการเรียนรู้ เรียนรู้แล้วก็เรียนรู้จนกว่าจะเข้าใจโดยเฉพาะกับการแยกแยะระหว่างธุรกิจเครือข่ายกับขายตรงแล้วก็แชร์ลูกโซ่ให้ออกแล้วก็สามารถคูณเลขได้อ่าผมคิดว่าเพื่อนๆคงคูณเลขกันเป็นใช่ไหมครับสองคูณสองเท่ากับสี่ ห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ นี่คือแก่นหลักของการทำธุรกิจเครือข่ายเลยครับทำเรื่องง่ายๆให้ได้นานๆธุรกิจนี้ไม่ต้องการคนเก่งครับเพราะคนเก่งเนี่ยจะชอบทำแต่เรื่องยากๆครับซึ่งมันสอนต่อกันไม่ได้ยิ่งเราทำเรื่องยากมากเท่าไหร่โอกาสที่องค์กรของเราจะเติบโตลงไปในชั้นลึกนั้นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับแต่ถ้าเราทำเรื่องง่ายๆคนละนิดคนละหน่อยการเติบโตในชั้นลึกอย่างรวดเร็วก็จะเกิดขึ้นครับ เพื่อเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับผมจะขอยกตัวอย่างนี้นะครับ สำหรับธุรกิจเครือข่ายนะครับ เราไม่ได้ต้องการสปอนเซอร์ผู้คนเข้ามาในธุรกิจขายตรง แต่เราสปอนเซอร์ผู้คนเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายต่างหาก มันต่างกันนะครับ เราไม่ได้ลากคนเข้ามาเพื่อขายของ แต่สิ่งที่เราทำคือแนะนำให้ผู้คนเข้ามาสร้างเครือข่ายผู้บริโภคกัน หลายคนไม่เข้าใจประเด็นนี้ครับ และมุ่งมั่นที่จะเอาแต่ขายของ หรือมุ่งมั่นแต่การจะกลายเป็นคนเก่งให้จงได้ เพราะเขาคิดว่าหากเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม รายได้ที่ยอดเยี่ยมก็จะตามมา ผมไม่เถียงเรื่องนี้นะครับ รายได้ที่ยอดเยี่ยมจะคู่ควรกับคนที่ยอดเยี่ยม ผมไม่เถียง แต่คำว่ายอดเยี่ยมในธุรกิจเครือข่าย คือการเป็นครูที่ยอดเยี่ยมต่างหาก ไม่ใช่ซูเปอร์แมน ครูที่ไม่เน้นเก่ง ไม่เน้นทำเองเยอะ แต่เน้นสอนคนให้เข้าใจ สอนคนให้เขาสามารถไปสอนต่อได้ คนละเล็ก คนละน้อยเท่านั้น ผู้คนที่ล้มเหลวมากที่สุดในธุรกิจเครือข่ายก็คือเหล่าเซลแมนทั้งหลายครับ เพราะพวกเขาคิดว่าแค่สปอนเซอร์คนเข้ามาหนึ่งคนได้แล้ว นั่นคือการจำลองตัวเองสำเร็จแล้ว ถูกไหมครับ ในการทำธุรกิจเครือข่ายคือการทำให้มัน duplication ลงไป คือการจำลองตัวเราลงไป คุณลองดูรูปนี้ครับ ตอนแรกมีวงกลมหนึ่งวง และตอนนี้ก็มีสองวงแล้ว นี่ไงสำเร็จแล้ว duplication แล้ว มันดูเหมือนจะเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ เพราะถ้าคนข้างบนหายไป คนข้างล่างตรงนั้นก็จะหายไปด้วย เขาจะไม่ทำธุรกิจต่อครับ คุณต้องอธิบายให้ทีมงานของคุณเข้าใจว่า หากเขาต้องการที่จะจำลองตัวเองจริงๆ เขาต้องมีทีมงานลึกลงไปอย่างน้อย สาม ชั้น อย่างน้อยต้อง สาม ชั้นเท่านั้นนะครับ ไม่น้อยไปกว่านี้ หากคุณสร้างองค์กรชั้นลึกได้ถึงชั้นที่สามแล้ว แล้วคุณก็จากไป องค์กรสายงานนี้จะยังอยู่ต่อไปครับ และอาจจะตลอดไปด้วยซ้ำ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ คุณต้องทำงานร่วมกับคนของคุณ เพื่อสร้างสายงานชั้นลึกให้ถึงชั้นที่สาม ก่อนที่คุณจะจากเขาไป คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จใดๆทั้งสิ้นครับ ถ้าสร้างไม่ถึงชั้นที่สาม แม้ว่าคุณจะไม่ได้สอนอะไรอย่างอื่นกับทีมงานของคุณมากมายนักนะครับ แต่ถ้าคุณคอยตอกย้ำเรื่องนี้กับทีมงานของคุณอยู่ตลอดเวลา เรื่องการที่มันสร้างให้ถึงชั้นลึกให้ถึงชั้นที่สามเนี่ย การทำงานร่วมกันเพื่อสร้างชั้นลึกเนี่ย เอาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวอะครับ ตอกย้ำทีมงานของคุณเรื่องนี้เรื่องเดียวอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายถึงว่าคุณยังคงกำกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จเหนือธุรกิจเครือข่ายอื่นๆอยู่ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ แล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเซลแมนครับ อ่า เหล่าเซลแมนเนี่ยพอเขาเข้ามาในธุรกิจนะครับ เขาจะดูวิธีการนำเสนอสินค้า เขาจะมุ่งเป้าไปที่การทำยังไงก็ได้ ให้ขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ได้ และเหล่าเซลแมนจะออกไปขายของอย่างบ้าคลั่งครับ แน่นอนว่าพวกเขาทำได้แน่นอน และรายได้ของเขาก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมายและรวดเร็วมากๆ เพราะว่าเขาไม่มีปัญหากับการคุยกับคนแปลกหน้าเลยแม้แต่น้อยไงครับ มันเยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับ สมมุติคุณได้บอกกับเซลแมนว่า ถ้านายอยากจะสร้างเงินอย่างมหาศาลจากธุรกิจเครือข่าย นายต้องสปอนเซอร์และสอนคนอื่น แล้วเหล่าเซลแมนทำยังไงครับ แน่นอนครับ เขาจะออกไปสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ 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 และสปอนเซอร์เหมือนเครื่องจักรยังไงอย่างนั้นเลยครับ เขาสามารถสปอนเซอร์ผู้คนได้มากกว่า ห้าถึงสิบ คนต่อสัปดาห์ และแทบจะทำแบบนั้นได้ตลอดเวลา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่นานนักหรอก ที่คนเหล่านั้นจะหลับไปเร็วพอๆกับที่เขาเข้ามาครับ ถ้าคุณไม่ทำงานร่วมกับเขาอย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะพบว่าเขาจะสูญเสียกำลังใจและท้อจนเลิกไป ส่วนเซลแมนเขาจะเริ่มผิดหวังครับ และหมดความอดทน เพราะเขาไม่เห็นความคืบหน้าใดๆในธุรกิจ แล้วเขาก็จะเลิกไป ส่วนคนที่ถูกเซลแมนสปอนเซอร์เข้าสู่ธุรกิจนะครับ เดิมทีเนี่ยเขาคาดหวังว่าเซลแมนเนี่ยจะทำให้เขารวย แต่สุดท้ายเขาก็จะผิดหวังแล้วก็เลิกไปเช่นกัน คนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้มีพื้นฐานจากการเป็นสุดยอดนักขาย หรือเป็นสุดยอดคนเก่งใดๆเลยครับ แต่พวกเขามีความสามารถในการสอน สอนเรื่องง่ายๆกับคนเพียงไม่กี่คนเนี่ยแหละครับ พวกเขาไม่ได้สอนเรื่องยากๆกับคนเยอะๆเลย ถูกไหมครับ แต่เขาสอนเรื่องง่ายๆกับคนน้อยๆ นี่คือหัวใจหลักของการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อนๆลองดูภาพนี้ครับ สมมติว่าเซลแมนเนี่ยสามารถที่จะสปอนเซอร์คนได้มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คน ซึ่งนั่นถือเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถูกไหมครับ โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบ คนเลยทีเดียว แต่สำหรับเซลแมนแล้วเรารู้ครับว่าเขาไม่มีปัญหาเลย เขาทำได้แน่นอนนะครับ แล้วเขาก็เริ่มสอนครับ สอนทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบ คนนั่นแหละ ให้ทำได้คนละห้า ก็จะกลายเป็น หกร้อยห้าสิบ และรวมกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ที่เขาหามาได้เองเนี่ย เขาจะมีองค์กรทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบ ท่าน ตัวเลขคุ้นๆไหมครับ เหมือนกับตรงนี้เลย ถูกไหมครับ คราวนี้ผมจะถามคำถามหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าคุณก็คงรู้คำตอบอยู่แล้วครับ นั่นคือ ระหว่างสปอนเซอร์คน หนึ่งร้อยสามสิบ คน และสอนทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบ คนนั้นให้ทำคนละห้า กับสปอนเซอร์คนเพียงแค่ห้าคน และสอนห้าคนนั้นให้สอนต่ออีกคนละห้า อันไหนง่ายและเร็วกว่ากันครับ เห็นไหมครับว่าคุณแทบจะไม่ต้องคิดเลยคำตอบมันขึ้นมาทันทีไอ้แบบซ้ายเนี่ยมันง่ายและเร็วกว่าอยู่แล้วถูกไหมทีนี้คำถามคือแล้วเราจะสอนอะไรล่ะ กำลังคิดเรื่องนี้กันอยู่ใช่ไหมครับคำตอบนั้นง่ายมากครับ ก็สอนเรื่องเดียวกับที่คุณกำลังดูอยู่นี่ไงล่ะครับ จำได้ไหมครับตั้งแต่ที่คุณเริ่มดูวิดีโอตัวแรกที่ผมอธิบายให้เข้าใจถึงความจริงของธุรกิจเครือข่ายว่ามันเป็นยังไงแตกต่างจากขายตรงและแชร์ลูกโซ่ยังไงสองคูณสองเท่ากับสี่การแตกขยายแบบทวีคูณของธุรกิจเครือข่ายแล้วก็วิดีโอตัวนี้ คุณไม่ต้องไปสอนอะไรยากๆเลยครับเพราะธุรกิจนี้อาศัยเพียงแค่ความเข้าใจคุณต้องสอนให้เขาเข้าใจในเรื่องเดียวกันกับคุณสอนเพียงแค่ห้าคนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ ลองคิดดูว่าคุณต้องใช้เวลามากขนาดไหนครับกว่าจะหาคนมาได้ครบหนึ่งร้อยสามสิบคน และจะมีสักกี่คนที่เหลือรอด เขาจะออกไปเร็วพอๆกับที่เขาเข้ามาครับเพราะคุณเองไม่มีเวลามากพอที่จะทำให้เขาเข้าใจหลักการต่างๆเหล่านี้แต่กลับกันครับคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ของคุณไปกับคนเพียงแค่ห้าคนที่จะสอนให้เขาเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ และเมื่อนั้นพลังของเครือข่ายจะเริ่มสำแดงฤทธิ์ให้กับคุณเห็นเอง ถ้าคุณยังจำกันได้นะครับการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนั้นทำง่ายๆเพียงแค่สี่ข้อเท่านั้นนั่นคือ หนึ่ง สมัคร ซึ่งถ้าคุณตัดสินใจคุณจะได้สมัครหลังจากนี้นะครับ สอง ใช้สินค้าส่วนตัวตลอดต่อเนื่องแน่นอนว่าสินค้าของ จี ดี ไอ ก็คือเว็บไซต์แพ็กเกจในนามสกุล .ws มันง่ายกว่าการซื้อใช้สินค้าอุปโภคบริโภคมากมายเลยนะครับเพราะที่ จี ดี ไอ เนี่ยคุณแค่ชำระค่า domain ทุกๆเดือนนั่นก็นับว่าคุณใช้สินค้าซ้ำตลอดต่อเนื่องแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อกินซื้อใช้ให้มันยุ่งยากเลยถูกไหมครับและสามครับแนะนำหรือสปอนเซอร์คนเข้ามาเป็นเครือข่ายของคุณ ซึ่งปัญหาในการที่คุณจะทำตรงนี้เนี่ยแทบจะหมดไปเลยครับด้วยสิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่า internet และระบบ ยี่สิบเอ็ด Millionaire ที่จะช่วยเหลือคุณให้คุณสามารถทำการตลาดและสปอนเซอร์ใครก็ได้ตามที่คุณต้องการโดยที่คุณไม่ต้องไปตื้อไปชวนใครใดๆทั้งสิ้น เมื่อคุณเข้าใจว่าระบบ ยี่สิบเอ็ด Millionaire เป็นยังไงและทำการตลาดบน internet ผู้คนเขาจะติดต่อมาหาคุณเองมาขอสมัครกับคุณเองแบบนี้ดีกว่าไหมครับและที่สำคัญเลยครับอย่างที่เรารู้เราต้องการคนเอาจริงเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น คนที่คุณจะทำงานร่วมกับเขาเพราะฉะนั้นแล้วนี่คืองานที่ง่ายที่สุดเลยครับและสุดท้ายครับนั่นคือการสอน สอนคนเหล่านั้นให้เขาเข้าใจในสิ่งสิ่งเดียวกับคุณและสามารถทำแบบคุณได้เท่านั้นเอง และด้วยเหตุนี้ครับหลังจากนี้หากคุณตัดสินใจที่จะสมัครคุณจะมีพี่เลี้ยงที่เป็นของตัวเองพี่เลี้ยงที่จะคอยดูแลคุณไปตลอดจนกว่าคุณจะสร้างองค์กรชั้นลึกได้สำเร็จ หากคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นในหน้าถัดไปนะครับผมจะแนะนำพี่เลี้ยงของคุณให้คุณได้รู้จักเขาจะคอยดูแลคุณและคุณก็สามารถที่จะเข้าถึงเขาได้ตลอดเวลาและทำงานร่วมกันจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะครับสวัสดีครับ